อยากแพ้จังเลย ได้แพ้สมใจอยู่แล้วนะเพื่อน ลบมันมา งัดมันขึ้นไป ยังไงอะเราอะอยากแพ้จังเลยอะฮะ
Ready to clear out some weeds?
เป็นเอฟเฟกต์ที่สั้นและเท่มากครับผมสำหรับ skin มูราดตัวล่าสุดนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ในช่องกิตงาย Channel นะครับวันนี้เราจะมาสุ่ม skin ของมูราดนะครับ เป็นตระกูลของ Celestial Spread Bender นะครับผมเป็นตระกูลแบบเหมือน yorn กับนาคอสเลยนะครับแล้วก็มีมูราดเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเป็นตัวที่สามนะครับผมซึ่ง skin นี้นะครับจะเริ่มสุ่มกันที่เก้าคูปองนะครับผมเลือกรางวัลสามชิ้นนะฮะ ก็เลือกมูราดอ้อต้องเลือกอยู่แล้วนะครับกับ อะไรก็ได้นะครับจริงๆมันอาจจะมี skin อื่นๆให้ด้วยนะครับผมแต่ว่า ไอ ดี ผมมันมี skin เยอะแล้วมันก็เลยไม่ให้นะฮะ เอา Butterfly เลยแล้วกันผมยังไม่มี Butterfly อีโวเวลห้าเลยมั้งไอดีนี้โอเคเราต้องกดตรงกลางใช่ไหมเพื่อเปิดโคมไฟนะครับผมตอนนี้เรามีคูปองอยู่ที่หนึ่งหกหกสี่ห้านะฮะทุกคนมาดูกันนะว่ามันจะใช้ประมาณกี่คูปองนะครับ เปิดได้ทีละห้าดวงเลยนะครับเนี่ยห้าดวงรอบแรกนี้เสียไปแปดสิบห้าคูปองเลยนะครับ มาดูกันว่ากี่รอบแล้วกันนะฮะ หนึ่งรอบครับผม สองรอบนะครับ เปิดวนอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะ สามรอบครับผม สี่รอบครับโอ้ยไม่เจอนะฮะ เปิดทีละห้าเลยแล้วกัน ห้ารอบนะครับผม ก็ skin นี้ก็เกือบราคาประมาณ สองพัน คูปองใช่ไหมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คูปองนะครับผมปัน เจ็ดพันแปดร้อย นั่นแหละเออเพราะตอนแรกมันจะเป็น หนึ่งหกหกห้าศูนย์ นะครับผม อืมถือว่าเป็นราคาที่ ถูกดีนะฮะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้ skin นี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับมูราด Celestial Spellbender นะครับก็เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของ skin นี้พร้อมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ตรงหน้าดับตัวละครกันแล้วครับผมซึ่ง rune ที่ผมใช้ก็จะเป็น rune นี้เลยนะฮะกับพลังแฝงเป็นเซตที่สามนะผมน่าจะเป็นอ่า Onslaught สามมาเวกเจ็ดแล้วก็ดูเลือดสามเม็ดนะครับสปิริตเจ็ด Dragon Claw สิบนะ โอ้ นี่เรามากับแรงคอมสามคนเลยนะครับเนี่ยกับฝั่งตรงข้ามที่เป็นซินิสเทรียนะฮะ
Welcome to Arena of Valor.
ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับกับมูรัด skin ใหม่นะครับผมเฮ้ย
In five
เริ่มเกมมาก็ขี่ดาบเลยนะฮะโห พอนูม F ซวย F ซวยคืออะไรวะ <laughs> ผมจะเอาไปรองเท้าชิ้นแรกเลยละกันนะครับผม
For my bread.
เดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์วาร์ปกันนะครับทุกคนว่ามันจะเท่หรือเปล่า โอ้โห มาเป็นทรงผมเลยนะพี่แก ใช่ปะวะ หรือว่ารากไม้ เฮ้ย น่าจะรากไม้แหละมั้ง เป็นอะไรวะ ดูไม่ชัดเลยนะฮะ ดู skill หนึ่งกันดีกว่า เฮ้ย มาเป็นดาบปักเลยปกติแบบทิ้งเป็นร่างเงานะครับ รอบนี้มาเป็นดาบ
Tulin? He's like my brother.
เท่เกิน
You want to teach him a lesson? You'll have.
นี่เจอเป็นลิกเตอร์รวมด้วยฮะเดี๋ยวตั้งค่าเป็นตีใกล้สุดนะฮะ เวลาเล่นมูลาดนะ แต่ต้นเกมใช้เลือดน้อยก็ได้ครับผม โอ้ มันเติมห้าแล้วอ่ะ สกัดมันวิ่งผ่านกลางไปแล้ว เพื่อนเรากำลังจะตาย
My blades move mountains.
แต่ไม่เป็นไรนะ ถึงเพื่อนตายแต่เรารอด
Can't escape! Hmm.
มาครับ เดี๋ยวเราจะมาดู Dimension Slash กันว่ามันจะเท่ขนาดไหนเมื่อกี้เหมือน skill สองก็แบบเป็นดาบไปนะ โคตรเท่ ปกติเป็นแบบขอบขอบชีตขอบทรายอะไรเงี้ยนี่ยังเป็นดาบเลยนะฮะ โดนนะเนี่ย อืมว่าจะสี่ stack แล้วสับจะหน่อย นี่ได้สับแล้ว สับเป็นดาบห้าแฉกครับผมห้าทิศ ดาบห้าทิศสับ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 อยากลงคลิปมากๆเลยใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวได้ลงแน่นอนจ้ะ ถ้ายี่สิบบวกอะนะ เอาก่อนหน่อยแล้วกัน กูแพ้จะ report ช่อง YouTube เกี่ยวอะไรนี่ ทีมกรคนเดียวครับ ชิวเกิน
He's like my
เฮ้ย เฮ้ย ซินมา หนึ่ง สอง สาม ให้โดนสับเลือดก็ได้นะครับเนี่ย แต่ไม่น่าตายอ่ะ มันไม่น่าสวนได้ มันไม่มีสับเลือดด้วยซ้ำนะมันหนียับเลย อ้าวทำไมยีน่ากูตายเองไปละ
The stars shine in my blades.
อ๋อ skill cooldown นิดนึงเองอ่ะ ไม่ทันอ่ะ ถ้าหลบได้สักหนึ่ง skill เมื่อกี้สกัดมันเดินไม่ออกแล้วนะครับการตายแล้วละกันแต่ว่าต้องมีศพว่ะช็อตนี้ ขี่ดาบมาแล้ว ขี่ดาบมาแล้ว มูรัดขี่ดาบมาแล้ว ตามไม่ทัน เล่นยากยากนะมูราดแพทนี้ จะไปสับเขาแต่ละทีนี่คิดนานนาน ช็อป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 เรียบร้อย เฮ้ยสองคิวว่ะ ฮึบชุบชุบชับพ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 ับแล้วเกาะอืม ตายหมดปะเนี่ย หมายถึงมันนะต้องตายหมด เฮ้ย red buff อะเพื่อนมันขึ้นปะเนี่ย เอ้ยมันจะสลับเลือดไหมจ๊ะเอ้ยมันสลับแล้วครับโอ๊ยทำไมเราปลิวล่ะ เรียบร้อยซินตายฮะแต่ผมอยากได้ red ว่ะ เขาจะเดินมาป่าวะไม่น่านะ ตรงกลางต้องมีเรื่องมีเรื่องแน่นอน ขอที่หนึ่งได้ไหมเนี่ย มูลาดช่างลำบากเหลือเกินขอแค่ stack เดียวเอง เอานี่เลยละกันชับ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  เรียกว่าหลังป้อมสองก็ดองได้นะจ๊ะ ดองคืออะไรว่าต้องโดน ชับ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 มาสิจ๊ะ พี่ให้น้องมาอยู่แล้วไม่ต้องห่วง อยากจะตอดพี่มากๆก็ตอดเลย ชับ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  พอครับเยอะเอาเยอะแล้วเราอะ โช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  เอามายังไงวะเนี่ย ลบ สเต็ปหล่อเท่ซิกแซกอยู่ปั๊บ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 ชิบหายแล้วลงมันไปโอเค จะสับเลือดแล้ว อุ้ยมันสลับจริงนะน่ะแย่แล้วเพื่อน อ้าวติดขอบชีตาย
Shine in my blade.
นี่ก็ได้เหรอฮะขนาดเราตัวเราไม่อยู่เรายังได้คิวอ่ะเออ อาจจะเป็นเพราะความแรงของ skin หรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวไม่รู้เหมือนกันไง เมื่อกี้คิวได้ไงอ่ะติดขอบชีตายอ่ะ เรียกขอบชีไม่ได้แล้วเป็นขอบดาบไปแล้วนะฮะ อ่ะชงเชงชงเชงชง เฮ้ยขอทีนึงดิโอ้โหไม่ทันโอเคเพื่อนเก็บงาน ชงเชงชงเชงชง ข้างล่างต้องมีศพนะฮะบอกเลย ลิกมา โอ้มันฟันลมได้ยังไงอ่ะกลับมาฟันนี่แทนก็ได้ สกัด happy เกิน ไม่ได้ happy ดิบอกว่า lucky เกิน กลับมาเจอได้ยังไงเนี่ย ยืนอยู่ตรงเงาพอดีด้วยครับกลับมาโดนวางเกาะพอดีเลยตายเลย อะโชเชโชเชโช วางโล่แล้วยังไงถ้าไม่ได้ยิงก็ไม่มีอะไร บัดดีเทลอยู่ไหนวะโอ้โหวิ่งเข้าไปในบ้านนู่นแล้วนะอะชงเชงชงเชงชงอ้าวเรียบร้อยไม่ทันสลับเลือดก็ตายได้ เฮ้ยมันจะตัดคลิปเล็กเรา อย่าให้มันตัดได้ฝันไปเถอะไอ้สกัด รีเลือดเร็ว ลบเกาะแล้วก็ฟันโอ้โห sprint ครับ sprint เมื่อกี้ถ้าไม่กด sprint ก็โดนลบเกาะโดนลบเกราะก็ตายอ่ะ รอบนี้ตายแน่ รอดอยู่ยังรอดอยู่ อะชงเชงชงเชงชงตอดตอดตอด เอาบูก่อนละกันเดี๋ยวค่อยตอดใหม่ อะชงเชงชงเชงชง โอ้ข้างบนโดนว่ะ เรียบร้อยอะชงเชงชงเชงชง มีตั๊กแตนตรงนี้บอกเลยว่าทั้งวันนะฮะ สับฟรีอีสปอร์ต แต่น่าจะโดนดักแล้วรอบนี้ไม่ได้สับแล้วครับผม มาแล้ว
An enemy has been defeated.
อะชงเชงชงเชงชงหลบไปหนึ่งสเต็ป อ๋อสับไม่ทันนะเอาแต่ได้คิวอยู่ว่ะ <laughs> ตายสองด้วย เมื่อกี้แบบไม่ทันนะฮะเหมือนจะไม่ทัน cooldown นะกดสับไปแล้วอยากแพ้จังเลย ได้แพ้สมใจอยู่แล้วนะเพื่อน ลบมันมางัดมันขึ้นไป เฮ้ยสกัดอยู่นี่ อยากแพ้จังเลยอยากแพ้จังเลยอยากแพ้จังเลย เฮ้ย จังหวะพอดีพอดี ไอ้นี่ขึ้นพอดีเลยครับ ถ้าเจอใครระวังเกาะทันแล้วก็ ตายยังไงล่ะเอามันสับไม่ออกครับผมแม่ง cooldown ไม่ทันไม่ cooldown ไม่ทันระยะเวลาหมด เอาไปหนึ่งทีโอ้เอ้ยเซียววิแม่งจะตายอยู่แล้วอ่ะเมื่อกี้เซียววิจริงๆเลยนะแบบเซียวจัดๆอ่ะ ยิ่งกว่าเซียวพระจันทร์อีก มาจากทางไหนจี ชงเชงชงเชงชงแย่แล้วแม่งหลักอืมจะดักไกลไปนะน้อง โอ้โหเทลยิงแรงอ่ะอยากแพ้จังเลย
An ally has been defeated.
ผมว่าผมโดนสกัดต่อยชุดเดียวตายแล้วนะแม่งดาบแดงแล้ว ยังไงอะเราอะอยากแพ้จังเลยอะฮะ วิบวับของพี่น้อง
Your team has destroyed a tower.
เช็คเช็คเช็คครับเมื่อกี้มันเป็นการเช็คไม่ใช่อะไรกดไม่ทันอีกแล้วกู อะไรกันครับเนี่ย มั้ง เฮ้ยหลบทันได้วะเฮ้ยไม่ทัน
On my way. Pay attention to Dragon Lane.
มูราดปาดคองอะ เรื่องเหิมเรื่อง
An ally has been defeated.
เหิม
The stars shine my blade.
An enemy has been defeated.
ฮึกเหิมละจ้าฮึกเหิมละจ้า
Double kill. Onslaught.
ออนสลอด ฮึกเหิมละจ้าเฮ้ยสับไม่เข้าว่ะ ทำไมอยู่ดีผมก็สับเบาๆอ่ะครับทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ เรียบร้อย หนึ่ง stack ปะวะเมื่อกี้ไม่ทัน เออตายคู่อีกแล้วเออ แต่น่าจะจบแล้วนะฮะเออไม่ถึงยี่สิบ kill ครับแต่สิบแปด kill แต่ assist เกมนี้สิบห้าเลยเหรอวะเนี่ยมูลาดเราเนี่ย assist เยอะจังอะน่าจะ เอ็ม วี พี อยู่แล้วนะ น่าจะได้แบบ stack สับเยอะแล้วเพื่อนเก็บงาน assist อย่างเยอะเลย อ๋อก็เป็น skin ที่แบบสวยดีนะครับคุ้มอยู่ในราคาแบบประมาณไม่ถึง สองพัน คูปองนะ สำหรับใครที่ชอบมูลาดก็สามารถไปช้อปปิ้งกันได้ ได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วสับไปเยอะขนาดนี้ สับไปตั้ง สามเก้าเจ็ดแปด เฮ้ยเวลาจบเกมมันวิ่งอยู่มันวิ่งทำไมวะนะอ๋อวิ่งแล้วขึ้นดาบอ๋อมันเป็นสไตล์ของแอนิเมชันของตัวมันนะฮะผมตกใจเลยแม่งวิ่งทำไม แสดงว่าตอนอยู่ในเกมวิ่งสักพักแล้วแบบกระโดดปุ๊บมันจะขึ้นดาบนะครับผม นี่ครับ เอ็ม วี พี สิบสี่จุดห้า นะสิบแปดตายสามไม่ใช่สิบห้านะครับผมเซตไอเทมก็ประมาณนี้เลยวิธีการออกไอเทมผมก็ตามในคลิปเลยนะฮะออกเป็นชิ้นเล็กก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นชิ้นใหญ่ทีหลังนะฮะขึ้น Omni Arm ก่อนนะ นี่ครับ damage สามสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับมูราด skin ใหม่นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ